อ้าวไหนว่ากินข้าวแล้วไง
สามไหมให้แม่ไหม น้ำพริกกระถิ่น
ระวังให้ดีนะเขาไลฟ์อยู่นะระวังให้ดีนะเขาไลฟ์อยู่เตือนก่อน โหจริง
ไลฟ์ไลฟ์
กินแล้วค่ะคุณยูโร
ครับผม
อืม
ก็คือคนอื่นเขาทำงานหนีมากินอย่างนี้เหรอ
คุณยูโรมีแฟนชื่อมิลลี่ปะ
เปล่าค่ะ อะไรนะชื่อ
คุณยูโรมีแฟนชื่อมิลลี่
วิลลี่
มิลลี่
มิลลี่คุณยูโรคะมีแฟนชื่อมิลลี่เหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
เอ้าเหรอ
กิ๊กกันในกองใช่ไหม
อ๋อเป็นแฟนกันเหรอ
กิ๊กกันในกองเหรอคะคุณยูโร
เพิ่งเจอเขาวันนี้วันแรก
มิลลี่มาเปิดตัวสิ
อ๋อคือที่กูถามเขาว่ากินข้าวหรือยังแล้วมึงโมโหเนี่ย
อ่ะ
ก็คือมึงชอบเขา แล้วมึงก็เลยโมโหกู
นี่ไงอมยิ้มเขิน
เออกูไม่ชอบเขาเลยนะ
อ๋อ กูแค่ถามมึงกินข้าวหรือยังแค่นั้นเอง
ครับผม
ไม่คิดอะไรเลย
ไม่ใช่ ผมแค่บอกว่าทำไมชวนแต่ผู้หญิงแล้วผู้ชายอย่างผมล่ะทำไมคุณถึงไม่ชวน
ไม่แต่ครับ ไม่แต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ
ครับ
สู้ๆนะ
ยินดีครับ
ยูโรเป็นคนดีนะ
หืม
พูดลอยๆนี่
กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยว อืม
มะเขือครับ
มิลลี่สะดุ้งนะ
อืม
อืม
ฐิสาเต้นคู่มิกทองระยะน่ารัก อืม ก้าวมึงระวังไว้นะก้าว
อะไรนะ
ระวังไว้นะมึงอ่ะ
อะไรวะ ระวังทำไมวะ
ยูโรอยากไปเต้นคู่เหรอ
อืม อยู่ใช่ไหมกองนี้น่ารักแซ่บบอ
คนดูกี่คน
ไป
สี่413คน พี่ก้าวเสียงหล่อมากโอ้อย่าให้เขาร้องเพลงเลยนะ
อืม อยากให้ลองเลย
ผู้ชายคนนี้เขาเกิดมาเพื่อร้องเพลง ถ้าผมพูดแล้วจะหาว่าผมคุยอ่ะสักนิดหนึ่งแล้วกัน แต่เขาบอกว่าเวลากินข้าวแล้วร้องเพลงอ่ะมันจะเพราะมากเลยนะเว้ย
จะติดคอตายสิ
เอาเพลงนี้มึงเพลงล่าสุดเลย
ล่าสุดแล้ว
ได้
น้ำตาน้องอาต้องแก้
พี่ ยังไม่เคยฟังเลยอ่ะนี่ปล่อยยัง
ฮะ
ไม่ปล่อยใช่ป่ะเพลงนี้โอ
ยัง อันนี้อัลบั้มหน้า
้ อัลบั้มหน้าน้ำตา
เดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์ก่อน
แซ่บบอกินอะไรกันน้องก้าวน่ารักอ่ะยังไม่เห็นหน้ามันเลยมันน่ารักก็เหรอ พี่ยูโรอ่านก่อนตั้งชื่อ AG ว่าอะไรอ่านไม่ออกอ๋อ
โยลูโยลู
ยูโรโคตรมหาเทพซ่าครับ ชื่อผมเอง
ในจีเหรอ
ยูโรโคตรมหา มินรี่คือมิลลี่ครับมิลลี่น้องมิลลี่ครับมิลลี่เล่นกี่เรื่องแล้วนะ
เออแบบนะ อ๋อ อืม
3เรื่องครับนักแสดงช่อง7 ครับมิลลี่น้องมิลลี่
เราไม่ได้ ขนาดดูเทปแรกๆอะไม่ได้เลย จืดจนแบบ
แล้วชอบไหมชอบไหม
ไม่ ฮะ
แล้วชอบไหม
กูต้องชอบน้องเขาใช่ไหม
ไม่กูหมายถึงว่าเขาเล่นสามเรื่องเขาชอบไหม
ก็ชอบ ชอบ
เขาชอบ
พริกกับเกลือไงผมดูพริกกับเกลืออยู่
อืม
เอาเหรอ
แหมจะจีบเขาก็พูดไปเถิดไม่ได้เล่น
อ๋อชอบน้องเขาเหรอ
มุกหมาแก่มากนะมุกหมาแก่
<laughs> มุกจะจีบสาวเนี่ย
ผมดูอยู่พริกกับเกลือ
มุกจีบสาว
เออมุกจีบสาวเอ่ยมาก
ลายหมาแก่ ทำไม
มิลลี่คือใคร
จำจิตเนี่ยแซวแซวเขา
มิลลี่
มิลลี่คือ
มิลลี่มาเปิดตัวแล้วลูก
มิลลี่คือคนที่ยูโรชอบอยู่ค่ะ
อืม
เอาเลยครับน้องมิลลี่เล่นเป็นเล่นกับพี่ไม่ทราบครับพี่ยูโรเล่นหนังกับใครครับนี่ครับ
ยังไงมิลลี่เปิดตัวเร็ว
นี่มิลลี่นี่ครับน้องมิลลี่ครับผม
เอ้ยไหลกระตุกไหลกระตุก
โอ๊ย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 
อ้า
อะไรอะไรอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
ย
ไหลกระตุก
เป็นอะไรวะ
ทำไมต้องเขินอ่ะทำไมต้องเขินด้วยยูโร
อะไรครับเนี่ย
เออ
เขินมิลลี่ด้วย
คุณนาย
สวยไหมสวยไหม
ฮะ
สวยไหม
สวยดิ
ว่าเขาน่ารักไหม
ก็น่ารักดิ
อ่ะถ้าเขาอยู่ตรงนี้อยากบอกอะไรเขา
สวัสดีครับ เพื่อ
เก้าแล้วเก้าเก้าต่อแล้วเก้า
มันแค่ถึงที่ของผมเว้ย
เออ
ได้เว้ย
ฐิสาสวยมากน้องมิลลี่น่ารักเคยดูละครน้องอยู่
เขินอ่ะ
ฐิสาอ้าว
ไม่ไม่ต้องพูดถึงพี่ก็ได้
ฐิสาเต้นกับพี่มิกน่ารักดียังไงครับเนี่ย
อ๋อก็คือเต้นพี่เต้นไม่เป็นค่ะ
อืม
มันก็เลยออกมาดูน่ารัก
อืม
มันไม่ได้ดูน่ารัก
อ๋อเหรอ คือเราไม่มองว่ามันน่ารัก
มันไม่รอดใช่
ยูโรอยากเต้นกับมิลลี่เหรอ
ทำไม
อ๋อยูโร
มันมา
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
เอ้ยมันนี่ อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำมัน
อย่าไปแกล้งน้อง
เอาไปเอาโทรศัพท์ไม่มีเปิดเพลงครับร้องเองเลยไปเต้นเต้นเต้น
ทำไมยูโรหน้าแดงเออวันนี้ยูโรไม่ต้องใช้แอปเลยอ่ะไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลย
ไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะเราเล่น
ฟิลเตอร์แน่นมาก
ยูโรหน้าแดงวันนี้ยูโรไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะคะ
ฟิลเตอร์ผมแน่นมากไม่ต้องห่วงครับ
ยูโรทำไมต้องแก้มแดงอ่ะน้องมิลลี่ด้วยอ่ะ
เออ
อะไร
อ้าว
โดนก้าวแกล้งแล้ว พี่โรดูไลน์แล้วยิ้มตามเลยเห็นไหมขอบคุณครับไอ้ก้าวมันแกล้งครับ พี่ใครนั่ง พี่อยู่กับใครด้วยคะ
รีวิวก้าวหน่อย
นี่ดูอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้ยูโรพูดสิ
ก้าวเป็นคนที่แบบ
อ้าวทำไมพี่ยูโรไลฟ์ไม่ขึ้นนะ
ดีมาก
กูพูดงั้นเหรอ
ก้าวเป็นคนดีมากดีมาก
นี่ไงเขาบอกว่ายูโรเขินแหละ
กินแล้วเหรอลูก กินแล้ว
พี่นุ่นอยู่ไหนพี่นุ่นกลับมาแล้วครับ
กลับแล้วค่ะ
Hello พีฐิสา นุ่นจะมีแล้วนะพี่ยูเขินหน้าแดงแล้วหน้าผมแดงจริงปะเนี่ย
ฮัลโหลมา
แต่คุณไม่ค่อยมองหน้าเขานะคือทำไมคุณถึงไม่ค่อยมองหน้า
เออ
แล้วกูมองอะไรอ่ะ
อ้าวเวลามึงอ่ะคุยกับกูเนี่ยมึงมองกูอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้า
อ่ะ อ่ะ อ่ะกูมองได้
เอ้ยอันเนี้ย
อ่ะอ่ะ
แล้วมันฉลับอีกแล้วอ่ะ
กูบอกอ่ะ มิลลี่ครับ
อันนานๆเนี่ยอ้าว
อิ่มไหมครับ
แล้ว
เอ้ยแต่
แล้วคือกูห้ามมองออกเลยใช่ไหมถ้ากูมองออกปุ๊บมึงแซวกูเลยใช่ไหม
ไม่ได้
ทุกคนผมขอมองอันนี้ไลฟ์แล้วกันเขาว่าผมเขินเพราะว่าผม
อ่ะ
เอ้ย
มองนะครับอ้าว
หน้าแดงจริง
ไปอีกแล้วโอ้ไม่ไหว
เนี่ยหน้าแดงจริง
ไป
สายตาแบบเนี้ย
ไม่ไลฟ์ก็ไลฟ์กูทำไมกูต้องโดนแกล้งด้วยวะ
ในเรื่องพี่ยูไม่ชอบหนูด้วย
ขอฟิลเตอร์หน่อยครับ ฟิลเตอร์หน้าแดงเชียว ทำไมกูต้องมาโดนแกล้งด้วยวะ
อ๋อคือในเรื่องคุณต้องเล่นเป็นคนที่ไม่ชอบเขา
ใช่แต่ว่ามันขัดไง
ในขณะ ในขณะที่ตัวจริงชอบ
อืม
ง่ายมันขัดมากแล้วดูสายตา
มัน
ใช่
ดิสายตาแบบเนี้ย
เอามันก็จะยาก ยากยาก
เอ้ย
ยากนิดนึง
ป้าเราไปอ่านบทกันดีกว่าไหมเพื่อน
แหม
ไม่อ่านแล้วเมื่อคืนคุณก็อ่านแล้วนี่
เปลี่ยนเรื่องเสียเออ
อ๋อเหรอผมอ่านแล้วครับแต่ว่าอ่านเพิ่มเติมนะ
อืม
ไม่ไลฟ์กูก็แบบกูจะ
อืม
entertain ทำไมกูเป็นคนโดนแกล้งวะ ฐิสาไม่คิดถึงศิวกรบ้างเหรอครับ ใครอะศิวกรเนี่ย
เข้มเข้ม
อ๋อ พี่นุ่นอยู่ไหมครับ เขินแล้วหนึ่งสวัสดีค่ะโดนลุมแล้วหน้าแดงหูแดงแล้ว เก็บทรงไม่อยู่แล้ว อันนี้คือผมแกล้งครับ
อ่าจะดูสนุกใช่ไหม
อ๋อเหรองั้นไหนไหนมองหน้าน้องเขาอีกที
แต่ตอนที่เล่นน่ะไม่เป็นแบบนี้นะ
แล้วคือ มึงจะจ้องกูทำไม กูหันมาน้องนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เออ ไม่เอ้ยตอนนี้ได้แล้วแต่น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลทำไมอ่ะ อ๋อไม่ใช่น้ำลายน้ำซุปน้ำซุป
อ๋อยังไม่ได้กินน้ำ อ๋อ
มันเปื้อนไงเลอะไง โดนโดนกูแน่
รีวิวพี่นุ่นหน่อยค่ะฐิสาเข้ากล้องหน่อยค่ะ
นี่คืออิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไลฟ์โคตรบันเทิงแดงโอซูจะมีชั่วคืนคุณนายคิดถึงในหัวไหม
ใครอ่ะ
ค่ะค่ะพี่เวียพี่เวีย
ในหัว สงสารยูโรเลย
แม่
แกล้งแต่เหมือนจริงมาก ออนนี่ออนยองฮาซิโอ
안녕하세요
เฮ้ยสำเนียงเขาได้
เอ คาราเซนเดกาขนาดชนะบริชินี่ก็เดียวบริชินี่ตาบริชินี่ก็เดียวบ้า
อ่ะยูโรพูดสิ
อืม
มันไม่ใช่เกาหลีเหรอ
จะช่วยอะไร จะช่วยอะไร
What?
มึงพูดอะไร
<laughs> เออดูพี่ก้าวหน่อย อัดยาพี่อยู่อัดยา
ไอ้ยา
ไข่ยะ
ไอ้ยานางอ่านอัดยา
ไอ้ยาอ๋อไอ้ยา
ยูโรไหวปะ
โอ้ยเสียซีเรียวอ่ะเขาได้เขียนเต้
หืม
หลายประเทศแล้วนะ
เออ
ทำไมอยู่
เนี่ยยูโรเขินไปไม่ถูกแล้วไปดีกว่า
ไป
อืม
อืม
ไปแล้วทุกคนมา enjoy กันบ๊ายบายครับ everybody
เดี๋ยวยูโรจะมาโชว์แฟนใหม่นะคะ
ได้ครับ
อืมอ่า
นี่ครับแฟนผมกินข้าวอยู่
เปิดตัวไปเลยอ่า
ว้า โอเคบ๊ายบาย เก้าน้องวีมา
เขาไม่รู้จัก